เอาละครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้ว และในวันนี้ครับเรามาอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมหายหน้าหายตาไปนานมากๆนะครับวันนี้ฮะเรามากันแล้วครับกับตู้นะครับผมที่หลายๆคนรอคอยกันนะครับผมตู้โกคูสี่ Full Power นะครับผมแหมตัวมีไม่พอซะด้วยนะครับไม่เป็นไรนะฮะโอเค ต้องบอกเลยว่านี่เป็นตัวละครที่หลายๆคนรอคอยกันเยอะมากๆนะผมเองก็เช่นกันนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างโหดมากๆนะอ่ะมาวันนี้ผมมีอยู่แค่นี้แหละมีแค่เกือบสามร้อยเม็ดเนี่ยนะครับผมกดได้ประมาณสองลูกนะครับผมเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับแปดมันติไป ความเชื่อไว้ทุกคนแค่ขอแค่เรามีความเชื่อไว้แล้วทุกอย่างก็จะได้มา มาเอ้ยโอ้โหมาถึงเวจิต้ามาก่อนเลยเว้ยไปโปตล่าไม่มาแหมเปิดได้สวยนะครับผมไปสายยาสองแต่ต้องรอลองลุ้นกันก่อนนะเผื่อได้เผื่อได้เออใครจะไปรู้ของพวกนี้มันชอบออกแบบอยู่ๆก็ออกนะฮะไปจะได้เปล่าถ้าไม่ได้ผมก็เอ่อน่าจะรอจนจบจนจบจนใกล้ตู้ใกล้หมดนะครับผมแล้วค่อยเอ่อค่อยกดอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าผมเคยเคยแบบเคยกดแบบมีห้าสิบกดมีห้าสิบกดมีห้าสิบกดผมบอกเลยว่าไม่ได้นะเละมากเละเทะเลยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมต้องค่อยๆผมต้องเก็บแบบต้องเก็บไปกดแบบทีเดียวนะเอายังไงดีวาลิดาด้วยไม่แปลงร่างด้วยกระจกแตกสองแน่นอนนะอย่างนี้มาแล้วขอเลยขอเลยขอโกคูสี่เลยขอแค่โกคูสี่แค่โกคูสี่เท่านั้นไม่ใช่ full power ตัวตัวสีเขียวนะตัวสีม่วงนะตัวสีม่วงเท่านั้นนะแกมมาสองนะครับผมยังไม่มีแกมมาหนึ่งแล้วก็ทรังส์โอเคโอเคครับมามันตีที่สามนะครับโอ้โหถ้าได้อยากได้เป็นแกมมาหนึ่งมากกว่าเพราะว่าแกมมาหนึ่งผมยังไม่มีนะฮะโอ้โห full house ไม่มีอะไรเลยไปคนเรามันต้องมีความเชื่อไว้ทุกคนขอแค่ความเชื่อเท่านั้นเว้ยกดไปได้อะไรอันนี้ไม่น่ามีอะไรวะผมไม่รู้ว่ามีป่ะน่าจะไม่มีแต่ว่าบางทีบางครั้งอ่ะมันจะชอบมาในจังหวะที่เราเผลอเว้ยทุกคนผมบอกเลยจังหวะไหนคุณเผลอนะมันเล่นเลยเออมันมาเลยอะไรเงี้ยมันจะชอบเป็นอย่างนั้นมารอบฟรีนะครับผมเหลือแค่ห้ามันติรวมมันตินี้ก็เหลือสี่นะครับ อ่ะสิบแปดคุณลิน มา โอวาริดะโอวาริดะก็มาหน่อยโกคู มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อ่ะ ไปขึ้นเต่ายาวอีก จัดมาหน่อยดิแอนิเมชันมาแล้ว คุณลินเพื่อโกซี คุณลินเพื่อโกซี มาหน่อย ปังเขียวโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะเผื่อมีอีกเผื่อมีอีกไปก่อนไปก่อน มันยังไม่จบนะครับ อันนี้อ๋อนี่ตัวตัวข้างตู้โอเคหมด แกมา ผมกดอ๋อมันกด ไอ้นี่นี่หว่ามันกดมันกดเขาเรียกอะไรเป็นแบบ อะไรนะเป็นแบบว่าไอ้นี่ เออเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นโปรโมชั่นเออ อ่ะมาบลู ธรรมดาโอเคยังได้อยู่โอกาสมาอยู่นะครับไป มาจะได้ตัวอะไรเอ่ยขอโกสีเลยโกสี full power สีม่วงสีม่วงนะไม่ใช่สีเขียวนะมันมีสีเขียวในตู้ด้วยนะครับ เบโอ้โหบูบอยแก ไอสองไอตัวนี้รอ อี ซี นะผม อี ซี น่าจะเก่ง แต่ผมไม่ต้องการผมต้องการไอเนี่ย ผมต้องการโกสี่ full power สามห้านะครับ เฮ้ยกดกดได้อีกน่าจะได้อีก เอ่ออีกรอบหนึ่งป่ะเนี่ย น่าจะได้สาม loop เลยนะอย่างเงี้ย อ่ะ give it to me อีกแล้วเอามา blue blue เอออย่างนี้แหละ มา โกซีโกซี full power โกซี full power โกซี full power รอบนี้ blue มันมีแค่โกซี full power แน่ๆมันไม่มีตัวอื่นแล้ว โอ้โหโอเคได้อยู่เบทังเอามา ปลดนะครับ อ่ะไปอ่ะเผื่อได้ตัวอื่นอีกไป คนเรามันต้องมีความเชื่อไม่ใช่ตัวนี้พอสีม่วงเออ จี ที แล้วตะกี้อ่ะมา ใช่ป่ะมันมันคือเซลล์ จี ที ป่ะตะกี้เนี่ย โอ้โหเรียนเน่นะครับ ไป กดอีกนะครับ เหลืออยู่ร้อยสิบป่ะ มันสามสิบสี่สิบสี่ห้าใช่ไหม เฮ้ยผมพอพอดีแล้วเนี่ยเฮ้ย มาเบต้า เออบลู เอออย่างนี้แหละสองรอบติดรอบที่แล้วเบทังรอบนี้โกคูสี่ full power จัดมา ค่อยๆไล่ระดับความน่าความน่าอยากได้ขึ้นเรื่อยๆมา โอ้โหโกจิต้าเขียวนะครับ บท สองทางวะเออผมน่าคิดว่าคิดว่าน่าจะใช่ โห เออ แล้วโลเซโลเซกับมิติโลเซกับ เอ่อเซนโอหายไปเลยเซโนอ่ะ ไม่ค่อยมีเลย ทั้งเหลืองนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการ ใช่ไหมอ๋อผมเหลือกดได้แค่ น่าจะได้แค่สองอีกแค่สองลูก เอยอีกอีกอีกแค่สองมันติ ไม่ถึงดิ แค่มันติเดียวด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ผมต้องไปฟาร์มเพชรเพิ่มก่อนนะ เอามา บลู เออ ไม่บลูอะมา ไม่บลูก็ได้อะขออย่างน้อย เอามาออกมาหน่อย เฮ้ยมันสามจุดสามห้านี่หว่าผมกดได้อีกสองเออสองมันติพอดีนี่หว่าใช่ใช่ขอหน่อยโกโกคูสี่ full power ขอร้องซาซ่าคาโลรี่แกมมาหนึ่งโอเค อันนี้ได้อยู่ แต่เอาจะเอาไปเล่นกับทีมไหนวะเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับได้อยู่ได้อยู่ เออ ไล่ดับ มา ต่อไปสามสิบสามห้าโอ้โหรอบนี้ไม่มาแล้วเว้ยพอตีสามเริ่มเริ่มหายแล้วอ่ะอย่าบอกว่าก๊อตอ๋อไม่ก๊อตวะโอเคอันเนี้ยเผื่ออันเนี้ย เอส เอส อาร์ เนี่ยเผื่อโอกาสมันออกมันมานะครับ เดี๋ยวผมก็ skip เลยมีไหมเคลเหลืองนะครับ ไม่มา เออได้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 อีกสองโอเคมามาติดสุดท้ายแล้ว ขอร้องมิติโรเซ่ไม่มาแล้วเซนเซโนก็ได้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า วิสย้อนเวลาเออวิสก็ได้นะ ลืมวิสได้ไงวะเนี่ย วิส มันตีสุดท้ายวันนี้ครับทุกคน โอ้โห เชี่ย และแล้วบลูไปเลยแม่พระเอกมาตอนจบจริงๆนะครับอ่าโอเคมาเราเรามาเราเรามารับชมกันแบบสวยๆกันดีกว่านะครับทุกคนวิสมาแล้วโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วแม่ยังดีไว้รอบนี้ รอบนี้สมหวังนะครับรอบนี้สมหวังและไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้พ่อของเขานะครับอ่าพ่อของเขามาให้กำลังใจเขานะฮะอ่ะ
It's about time we both got serious and had a battle to end all battles. The ultimate final battle.
และแล้ว yes โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ อันนี้ของแถมนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ แม่ ถือว่าภาคภูมิใจนะครับ ล็อกไว้เลย อ่า ผมแคปไว้ก่อน ห้าห้าเปิดตัวนี้ก็เก่งแล้วนะครับผม อ่า โอเค ไหนๆมันก็เหลือตั๋วแล้ว เดี๋ยวผมขอไปกดตั๋วหน่อยแล้วกันนะครับ มีสี่ใบ เผื่อได้อีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เพราะว่าตั๋วมันตั๋วฟรีด้วย แล้วมันมาตอนช่วงผมไม่ได้แบบ อ้าวทำไมมันเป็น สามตัวไง เอ่อ มันมาตอนช่วงที่ผมแบบ ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเกมเยอะด้วยอ่ะ เออ ไอ้ mission ตั๋วผมก็เลยได้ไม่ครบนะครับ นั่นไง ว่าแล้วแม่งได้ เอส เอส อาร์ จริงๆด้วย อ่ะไป กดอีกนะครับ ได้อะไรไม่เอ่ย เฮ้ย เวจิต้าเป็นมาอย่างงี้ ฟิวชั่นปะเนี่ย อ้าวไม่ฟิวชั่น แล้วถ้าฟิวชั่นก็หายนะ ผมบอกเลยบอกว่าแล้วได้เนี่ยบอกเลยโคตรคอนเทนต์อะ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผมสำหรับโกสี่ Full Power นะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆนะครับผม ใครที่ ไม่มีต้องมีติด ไอ ดี อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เนี่ย สามารถแบบพาคุณแบกคอนเทนต์ยากๆได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ้าวทำไมเทพบิวมาวะเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกนะครับ อันนี้ผมกดเล่นๆนะ ก็เดี๋ยวผมก็คงไปปั้นนะครับผม แล้วก็เก็บไว้นะครับผม เพราะว่าคอนเทนต์ยากๆผมลงหมดแล้วนะครับผม ก็คงเหลือแค่อ่า มันไม่ มันเหลือแค่คอนเทนต์ น่าจะเป็นคอนเทนต์ในเนี่ย ไอ โอเมก้าเชนรอนอะที่ยังไม่มานะครับผมของ global นะฮะ ก็เดี๋ยวไปลงงั้น ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าด้วยนะ เผลอๆผมอาจจะเอาทีมอื่นไปลงด้วย แต่ว่าตัวนี้มันนำแคท full power ไง เออ มันแล้วมันมี mission full power ต้องเล่นอยู่ นะครับ โอเคหมดนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวก่อนไปนะครับผมผมขอ เอ่อ เปิดหน้า ไอ้นี่ก่อนนะมึงนะ ดูใน unit unit growth เอ่อ เอส เอส อาร์ acquire อ่า นี่เปิดหน้านี้ไว้ครับ ไม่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 กูไม่ได้จะเอาเวกกูจะ กดค้างเฉยๆอ่า นี่ครับ เท่ๆ สวยๆ เก๋ๆ เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกด like subscribe แล้วก็ share กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่จะกดนะครับผม โชคดีนะครับผมแล้วได้ โกคู สี่ Full Power นะครับผมแบบแบบที่ผมได้นะตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันครับ